สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ คลิปนี้ก็จะต่อจากคลิปที่แล้วเนาะค่ะ ที่ว่าบุ๋มมาซื้อกาผักเนาะ หลังจากที่บุ๋มเลือกซื้อกาผักแล้วบุ๋มก็เลยจะพาเขามาเบิ่งอ่าเป็นไม้ประดับไม้มงคลต่างๆนานาไม้ฟอกอากาศเนาะค่ะ นี่ที่บุ๋มจะมาเลือกซื้อเนี่ยบุ๋มก็จะบุ๋มบ่ค่อยรู้จักเด้อค่ะบุ๋มบ่มีความรู้ในด้านนี้เลยค่ะ ถ้าผู้ใดรู้จักก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เนาะค่ะเนาะนี่อันนี้บุ๋มอยากได้อยู่ค่ะ แต่บุ๋มยังบ่รู้เอ่อความหมายของเขาเนาะเดี๋ยวบุ๋มต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมอีกหลายอย่างเลยค่ะบุ๋มอยากได้ต้นเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นสีทองเหลืองด่างๆอะค่ะ อยากได้ แต่ว่ามื้อนี้ที่บุ๋มจะมานำหาน่ะบุ๋มก็เอ่อเดี๋ยวบุ๋มเดี๋ยวถ้าบุ๋มเห็นเดี๋ยวบุ๋มจะเอาให้เบิ่งค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ นี่ค่ะต้นนี้ที่บุ๋มอยากได้เขาไปปลูกค่ะบุ๋มจะเอาไปปลูกไว้หน้าบ้านเนาะใส่กระถางไว้ เป็นต้นออมทรัพย์ออมมณีค่ะ นี่ ถ้าคนไทยเพิ่นเอิ้นเนาะค่ะเนาะนี่ล่ะบุ๋มจะเอาไปกระถางหนึ่งค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพืชตระกูลของเอ่อฟิโลเนาะค่ะบุ๋มก็บ่ค่อยรู้จักชื่อปานใดก็จะมียางอินเดียยางอินเดียนี่ก็บ่หลายปานใดค่ะ มาทางนี้ก็จะเป็นมอนสเตอร่าเนาะค่ะเนาะตระกูลพวกมอนสเตอร่าพวกพลูด่างอะค่ะ เป็นราชินี อันนี้ก็จะเป็นอีหยังค่ะพี่น้องผู้ใดรู้จักค่ะใบใบเงาเงานี่คล้ายๆผักตบชวาเลย <laughs> เนี่ยค่ะก็จะมีมอนสเตอร่าโอ้หลายค่ะ เป็นหลายสายพันธุ์เนาะแต่ว่าบุ๋มเลี้ยงยังบ่เป็นค่ะบุ๋มเลี้ยงยังบ่เป็นบุ๋มคงจะบ่เอาไปค่ะ แต่บุ๋มจะเอาไปเป็นบางชนิดเนาะค่ะ มาทางนี้ก็จะเป็นอีหยังแน่นอนนี่คุ้นๆบุ๋มมันคุ้นอยู่ค่ะ แต่ว่าบุ๋มนึกชื่อบ่ออกเนาะค่ะเนาะเนี่ยบุ๋มอยากได้อยู่บุ๋มอยากได้ไปบดเลยค่ะบุ๋มเห็นเขาสวยแล้วก็น่ารักดีค่ะ อยากได้เอาไปหมด แต่ว่ามาอาทิตย์ละเทื่อพอค่ะ <laughs> หมดไปหลายอยู่เด้หมดไปหลายอยู่เด้ แต่ว่าบุ๋มได้ผักไปแค่สองถาดค่ะ ได้ผักไปสองถาด อันนี้ก็จะเป็นไส้ใบสักเนาะค่ะ เป็นไม้ไม้อินดอร์เนาะทางนี้ก็จะมอนสเตอร่าอู้หลายเบิ่งแหน่หลายหลายค่ะมีแต่ต้นงามๆแต่ออนซอนเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้กำลังเป็นราคากำลังอ่ากระแสกำลังมาค่ะ คุณนะเบิ่งไส้ใบสักเลยค่ะ มีแต่โตงามๆอู้อยากได้ค่ะ อยากได้ เดี๋ยวมื้อหน้าค่อยมาเอา ไปเลือกเอาอันใดที่เฮาคิดไว้ก่อนที่เฮาจะมาก่อนค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวบุ๋มพามาเบิ่งอันนี้ค่ะนี่นี่ อันนี้ก็จะแม่นนี่ อันนี้อิหยังค่ะนี่พี่น้อง บุ๋ม บุ๋ม อู้ย บ่นึกชื่อบ่ออกค่ะ เป็นภาษาไทยเขาเอิ้นอิหยังค่ะ เป็นพลูด่างอิหยังค่ะนี่ นึกบ่ออก สวยดีอยู่ค่ะ เดี๋ยวมื้อหน้ามาค่อยมาเอา บุ๋มจัดไปแล้วสี่กระถางเนาะ เดี๋ยวหาอีกอย่างหนึ่งให้มันครบห้าค่ะ เดี๋ยวบุ๋มพาไปเบิ่ง เดี๋ยวบุ๋มพาไปเบิ่งฟิโลเดนดรอน White Princess เนาะค่ะพี่น้อง แน่ พี่ค่ะมาทางนี้ ทางนี้เขาจะอ่ากำจัดเด้อค่ะพี่น้อง จะจำกัดเนาะ จะจำกัดให้ได้คนละแค่กระถางเองค่ะ ฟิโลนี่ค่ะ อันนี้เป็นฟิโลเจ้าหญิงสีขาวเนาะค่ะ เจ้าหญิงสีขาว เจ้าหญิงสีชมพูบ่มีค่ะ นี่เบิ่งกระถางละห้าสิบเหรียญ บางร้านเขากระถางละหมื่นเลยเด้ค่ะพี่น้อง ผมไปเห็นนะบางร้านตก ตกกระถางหนึ่งเป็นหมื่นบาทไทยเลยเด้ค่ะ อันนี้ตกก็สิประมาณพันกว่าบาทค่ะ พันกว่าบาทเนาะ นี่ จำกัดค่ะ จำกัดแต่ละคนแต่ละครอบครัวให้ได้ ให้ได้ อ่า กระถางละคนพอ เดี๋ยวผมจะย่างออกไปละค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเราวนมาทางนี้เบิ่งก่อน เดี๋ยวผมจะเอาให้เบิ่ง อยากได้ไปเบิดเลย แต่ว่าพื้นที่ผมเต็มเบิดละ ผมจะเอาไปแค่ห้าอย่างเองค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าผมจะได้อิหยังไปแน่ อู้น่ะออกมาทางนี้ นี่อันนี้ก็จะเป็นคล้าค่ะ เป็นคล้ามาลายเนาะค่ะ ผมก็จะเอาไป เอาไปกระถางหนึ่งค่ะ คล้ามาลาย เป็นไม้มงคลคือกันค่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าเฮามาเฮาค่อยมาเอาเนาะ เอากระถาง เอาอาทิตย์ละสี่ห้ากระถางก็พอแล้ว เบิดหลายๆล่ะค่ะ พู้นน่ะ มาทางนี้แน่ อุ้ย ตาอ่อนซ่อนมอนสเตอร่าเนาะค่ะ เบิ่งแหน่ มีแต่ใบบักใหญ่ เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่บ้านกันค่ะ ว่าบุ๋มจะได้อิหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ มาเฮามาออกไปกันค่ะ มาโดนแล้ว นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ที่บุ๋มได้นี่ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ราชินีหิมะเนาะค่ะ เป็นพลูด่างราชินีหิมะก็คือ Snow Queen เนาะค่ะ แล้วก็จะมี อ่า ออมมณี แล้วก็อีหยังค่ะนี่ผู้ใดรู้จักเป็น เขาจะเขียนบอกว่าเป็น อ่า อืม ราชินีหินอ่อนค่ะ เป็นลายของเขาเป็นราชินีหินอ่อนเนาะเนี่ย ใบน้อยๆนี่ค่ะ ใบน้อยๆมนๆนี่เหลื่อมๆนี่ เนี่ย เขาจะเป็นตระกูลเดียวกันก็จะมีอันนี้อีกอย่างหนึ่งค่ะเนี่ย อันนี้ก็เป็นลายหินอ่อนค่ะ แต่ผม ผมบ่รู้จักชื่อเขาค่ะ พี่น้อง ผมเห็นเขาน่ารักดีค่ะ ผมจะได้ ผมก็ได้ข่ามาต้นหนึ่งค่ะ เป็นพืชตระกูลข่าเนาะ ข่ามาลายค่ะ ได้มาห้ากระถาง แล้วก็ได้ผักมาสองแผงค่ะ ซ้ำนี่ล่ะ ก็เบิดไปแล้ว เจ็ดสิบละค่ะ เจ็ดสิบเหรียญ เห็นบ่ อยู่เรือนซื่อๆบ่เป็นเลยค่ะ อยากออกไปหา หาจ่าย แต่ก็ได้ความสุขนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ